ครับ อันนั้นมัน เออ สิได้จัดการกันอีกแล้ววันนี้ อ่ะ ก็ ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนท่าน ผู้มาส่งเสบียง ไปหาความเจริญ ในทางพระพุทธศาสนา ก็ขอให้นั่งตามสบายนะ นะ วันนี้เป็นวันพระ เป็นธรรมเนียมของ ทางพระศาสนาที่จะต้องเผยแผ่ นะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ญาติโยมได้รู้นะ ได้รู้จักจุดมุ่งหมายของพระศาสนา ศาสนาเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อหยัง แล้วศาสนาเนี่ยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ย พระองค์สอนเรื่องอีหยัง นะ เฮ็ดจั่งใดสัตว์โลกเนี่ย นะ ที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย นะ จะพ้นจาก ทุกข์ไปได้ นะ ศาสนาเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ เพื่อให้เฮาเนี่ยพ้นจากทุกข์ แล้วทุกข์อยู่ตรงใดนะ นี่ พูดก็มาหาตัวเองนะ ทุกข์อยู่ตรงใด โยม โยมมองเห็นทุกข์บ่ เออ ตอนนี้โยมยังมองบ่เห็นทุกข์ เพราะยังโยมยังมีความหลงอยู่ ยังมีกามคุณมาบังไว้ โยมจะยังมองบ่เห็นทุกข์ นะ ทุกข์นะที่เกิดจากความแก่ ทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บ ทุกข์ที่เกิดจากความตาย ทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพราก นะ ทุกข์ที่เกิดจากการบ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะ ทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าทุกข์ นะ คนเฮา ในขณะที่ถือ อารมณ์ต่างๆบดบังไว้เนี่ย ก็ทำให้เฮาเนี่ยมองบ่เห็นทุกข์ ประมาทนะ ประมาทในชีวิต นะ บ่ได้สะสม บ่ได้เติมเสบียงไว้ สุดท้ายนะ เมื่อความตายนะ เมื่อความตายเข้ามาถึง ทุกข์จะปรากฏ นะ ทุกข์มันจะปรากฏขึ้นมาทันทีเลย นะ ปรากฏแบบใดเอา ปรากฏ ในการต่อต้านเขา ต่อต้านแอนตี้ เอา โอ้ ผมบ่อยากตายเนี่ย เออ ทั้งที่ความตายเนี่ยมันบ่น่ากลัวนะ ถ้าคนที่ได้ที่ศึกษา หลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เออ ความตายเนี่ย ที่สัตว์โลกเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นอยู่ มันบ่ได้น่ากลัวเลย สิ่งที่น่ากลัวจริงๆนั่นก็คือ วิบากกรรมชั่วต่างหาก นะ เพราะอีหยัง เพราะว่าวิบากกรรมชั่วเนี่ย ทำลงไปแล้วเนี่ย มันนำทุกข์มาให้ เช่น นำไปสู่อบายภูมิทั้งสี่เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ากรรมนะวิบากกรรมชั่วนะ คนเฮาเกรงกลัววิบากกรรมชั่วจึงบ่อยากจากโลกนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เมื่อความตายเขามาถึงแล้วเฮาสะสมวิบากกรรมดี นะมีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการเจริญ จิตตภาวนา นะเมื่อความตายเขามาถึงชีวิตนี้ย่อมเข้าสู่สุคติ มีโลกสวรรค์ นะเป็นต้นจนไปถึง นะพระนิพพาน นะเมื่อเรามาพิจารณาเราก็จะเห็นเลยว่า อ่าความตายเนี่ยมันบ่แม่นสิ่งที่น่ากลัว จะแปลความตายอีกอย่างนึงว่าคือการเปลี่ยนร่าง นะเราจะได้ร่างใดจะได้อัตภาพใดนั่น ก็ขึ้นอยู่กับ นะพลังความฉลาดของพวกเรา นะฉลาดในการสร้างฉลาดในการ ปฏิบัติ เช่นเฮาฉลาดในการเจริญในศีล นะศีลที่เฮา ได้สมาทานไปเมื่อกี้นะ โอ้ศีลห้านี่เป็นความเป็นปกติของมนุษย์ ปกติมนุษย์นี่มีอยู่ห้าอย่างนะ บางคนเนี่ยตีตีความหมายของศีลเนี่ยออกไปในทางที่ผิด ศีลเนี่ยมันแปลว่าความเป็นปกติ ปกติของมนุษย์ที่บ่ทำการอยู่ห้าอย่าง หนึ่งบ่ฆ่าสัตว์ สองบ่ลักทรัพย์ สามบ่ประพฤติผิดในกาม สี่บ่พูดโกหกบ่พูดคำหยาบบ่พูดเพ้อเจ้อบ่พูดเลวไหลบ่พูดส่อเสียด ห้า นะบ่ดื่มสุราเมรัย นี่ นี่คือความเป็นปกติของมนุษย์มีอยู่ห้าอย่าง ศีลยังมันจึงแปลว่าเป็นความเป็นปกติ นะปกติอยู่ห้าอย่างที่บ่บ่เบียดเบียน หรือหรือจะเว้าอีกอย่างนึงก็คืองดเว้น งดเว้นปราศจากการเบียดเบียนอยู่ห้าอย่างเนี่ย ท่านจึงเรียกว่าศีลห้า ที่นี่ นะการเจริญในศีลเนี่ย มันนำมาซึ่งอีหยัง เพิ่นก็ได้สรุปไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันตินะศีลนำความสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำโภคสมบัติมาให้ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นบันไดให้ถึงพระนิพพาน นี่แหละ คนใดที่เขามาวัดก็จะได้มาศึกษาเรื่องศีล เออมาวัดเป็นหยังพระเพิ่นคือชอบให้ศีลให้ญาติโยมสมาทานศีล พอให้ญาติโยมเนี่ยสมาทานความเป็นมนุษย์เขาไว้ เมื่อพวกเรามีความเป็นมนุษย์ นะพังพร้อมแล้วก็มารองรับเอา เอาปัญญาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่นะพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสาวกนำมาเผยแผ่เนี่ย บ่แม่นเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะแต่ ได้สดับรับฟังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ นำมาบอกต่อๆ เหมือนกับเรื่องกิเลส นะกิเลสคือหยัง กิเลสก็คืออาการของจิตที่มันเศร้าหมอง นะบ่ว่าจะเศร้าหมองเรื่องใดแหละ นะเศร้าหมองเรื่องความรักเรื่องความโลภเรื่องความโกรธเรื่องความหลง นะถ้าจิตเศร้าหมองท่านเรียกว่ากิเลส มีผลเป็นทุกข์ นะมีผลเป็นทุกข์นะไอ้กิเลสเนี่ย เออทำแล้วมีความเดือดร้อนมีทำแล้วมีความกังวลกระวายใจ นะอาจารย์ก็ได้ไปไปดูข่าวข่าวนึง เออ มีโจรคนหนึ่งนะแก แกไปปล้นร้านทองนะ เออมาเปิดไปปล้นร้านทองแล้วก็ถือปืนก็ไปยิง ปืนก็บ่แม่นปืนเจ้าของนะไปขโมยปืนหมู่มานะอยากได้ทรัพย์ก็ไปปล้นร้านทองนะ นะไปเจอกับตำรวจนะไปยิงปืนใส่ ตำรวจก็ยิงสวนเขาลำคอนะ นอนดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เออผู้แม่มานะผู้แม่มา แม่ก็บ่ได้สนใจว่าลูกเจ้าของเนี่ย อ่าเป็น ว่าลูกเจ้าของเนี่ยเป็นคนดีหรือคนชั่วน่ะ ก็กล่าวหาว่าตำรวจนี่ทำเกินกว่าเหตุ โยมจงดูเถิดนะ นะคนดีที่ไหนเขาจะถือปืนไปปล้นร้านทองแล้ว เออ เนี่ยเมื่อเฮามาพิจารณาเฮาจะเห็นเลยว่า นะกรรมชั่วต่างๆที่เกิดขึ้นจากจิตใจเนี่ย มันส่งผลให้เป็นทุกข์ นะลูกเป็นคนชั่วแม่ก็ทุกข์นะลูกไปเป็นโจร แม่ก็เป็นทุกข์นำ ความทุกข์เกิดจากการเกี่ยวดองเกิดจากการบ่รู้ ไปรู้ว่าเนี่ยโอ้เนี่ยเฮาบ่รู้ว่าชาติก่อนเนี่ยเขาเคยเกิดเป็นโจรมาแล้วกี่ชาติ โยมอย่าคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแค่เพียงชาติเดียวนะโยมนะ คนบางคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรมาแล้วห้าร้อยชาติ นะคนบางคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรเคยถูกทุบตีมาแล้วหลายร้อยชาติ ยกตัวอย่างเหมือนกับท่านพระโมคคัลลานะ นะท่านพระโมคคัลลานะเนี่ย เคยทำวิบากกรรมอยู่กรรมหนึ่ง ก็คือท่านเคยเกิดเป็นปลอมตัวเป็นโจรทุบตีมารดาบิดาของตนเอง แล้วท่านก็ตกนรกอยู่นานนักหนา พอพ้นจากนรกมาแล้วก็ ต้องถูกโจรทุบตีอีกตั้งหลายร้อยชาติ นะตำราตำราเขาก็บอกว่าต้องถูก ถูกโจรทุบตีนี่อีกห้าร้อยชาตินะ เพราะหยังเพราะเกิดจากแรงแรงวิบากกรรม นะแรงวิบากกรรมเพิ่นนะขนาดเพิ่นเป็นพระอรหันต์เป็นผู้เลิศด้วยฤทธิ์ ก็ยังบ่สามารถหนีพ้นไปจากเรื่องของกรรมไปได้ โยมจึงคิดว่าเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือกรรม นะ บางเที่ยเพิ่นว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะกรรมมันก็มีอยู่สองฝ่าย กรรมเนี่ย มีอยู่สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายกุศล ฝ่ายตัวที่สองก็คือฝ่ายตัวอกุศล นะ กุศลเนี่ยแปลว่าความฉลาด นะ มันจะต้องมีบุญต่อนำบุญกุศล นะกุศลบุญก็ได้นะ นะความฉลาดนำมาซึ่งความสุขบุญก็คือความสุข หรือบุญนำมาซึ่งความฉลาด เออความสุขเนี่ย นะที่ได้เกิดจากการรักษาศีลที่ได้เกิดจากการ ฟังธรรมที่ได้เกิดจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยนำความสุขมาให้ อกุศล อกุศลเนี่ยมันแปลว่าไม่ อะมันแปลว่าไม่กุศลก็คือบ่ฉลาด อ่าอกุศลก็คือบ่ฉลาดทำสิ่งนี้ตรงกันข้ามที่มันบ่ก่อเกิดประโยชน์ เช่นเฮาไป เฮาอยากกินกุ้งกินปลาเสียเฮาก็ไปฆ่าเขาไปเบียดเบียนเขา โดยอาศัยความหิว เอออาจารย์มองเห็นคลิปคลิปนึงนะเขาเขาลงในทาง โทรศัพท์นะเป็นการกินกุ้งกินปลาหมึกสดๆนะอาตมาก็น้อมเข้ามาใส่ตัวนะโอปะนะยิโกนะ โอ้ถ้าเฮาไปเกิดเป็นปลาหมึกตัวนั้นเสียจังใด ปลาหมึกนะโยมนำเขากลัวตายเขาก็เปลี่ยนสี เออเปลี่ยนสีเปลี่ยนร่างในน้ำจากที่เขาเป็นตัวใสๆนะเขาเอิ้นปลาหมึกหยังล่ะก็บ่รู้ล่ะ มันสิเป็นตัวใสๆดอกโยมพอไปจับมันปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสีดำสีแดงบ้าง เออเขาก็จับขึ้นมานะ เขาก็ตำน้ำพริกไว้ก็เอา ปลาหมึกนั่นไปย่อนลงใส่น้ำพริกนั่น ปลาหมึกก็ชักดิ้นชักงอมันแสบมันเผ็ด ดวงตาของเขา มนุษย์เราก็จับเขากินอย่างอร็ดอร่อย เออก็มองเห็นว่านั่นแหละคือความสุขนะที่เกิดจากการกิน หารู้ไหมว่าตัวเองกำลังสร้างวิบากกรรม นะกำลังสร้างวิบากกรรมให้กับตนเอง นะ นะวิบากกรรมนั่นเนี่ยเมื่อเขาได้กระทำลงไปแล้วนั่น มันบ่สามารถหักล้างได้เหมือนที่เฮาคิดนะโยมนะ คนส่วนมากเนี่ยมีความคิดว่า ถ้าเฮาทำบาปเฮาก็ต้องทำบุญแก้ แต่ในความเป็นจริงแล้วบาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญ นะเพียงแค่ว่าบาปกับบุญเนี่ย อ่าฝ่ายใดจะส่งผลก่อนเช่น ถ้าฝ่ายบุญมีกำลังมากกว่าบุญก็ส่งผล ฝ่ายบาปก็รอรอวันเวลาไปก่อน แต่ถ้าเกิดฝ่ายบาปมันมีกำลังมากกว่าฝ่ายบาปก็ส่งผล ฝ่ายบุญก็รอไว้ก่อน นะรอโอกาสที่จะส่งผล มันบ่ได้หักล้างกัน เหมือนกับโยมไปฆ่าปลาฆ่ามดฆ่าแมลงฆ่าสัตว์ต่างๆเนี่ย วิบากกรรมนั่นเนี่ยมันบ่หายไป ต่อให้โยมจะหยาดน้ำทำบุญ อุทิศให้เขาก็ตาม วิบากกรรมมันก็บ่ได้หายไปเพียงแค่ว่าโยมอุกวดน้ำอุทิศให้เขาเนี่ยมันจะเป็นบุญเพิ่มขึ้นมาอีก นะแล้วอานิสงส์บุญถ้ามันมีมากกว่าอัน อ่าวิบากกรรมที่เป็นฝ่ายบาปเนี่ย นะบุญมันก็จะส่งผล เหมือนกับโยมเนี่ยยกตัวอย่างนะ มีโยมคนหนึ่งนะแกไปเป็นโจร แกเคยปล้นเคยฆ่าคนมาก่อนในครั้งพุทธกาลเนี่ย เออ แกฆ่าคนมาก่อนแต่ว่าบัดเนี่ยแกก็มาสำนึกได้แกก็เลยมามามาปฏิบัติธรรม เออ โยมลองนึกภาพเออคนที่เคยฆ่าคนมาก่อนเนี่ย คนบางคนเขาก็คิดว่าโอ้ผู้นี้นี่ฆ่าคนมาก่อนเนี่ยจะต้องตกนรกอย่างแน่นอน แต่ทีเนี่ย เออเขาฆ่าคนตายอยู่ประมาณจักร้อยสองร้อยคน นะแล้วเขาก็มาบวชมาปฏิบัติธรรม ในขณะที่ที่เขาปฏิบัติธรรมน่ะโยมนะ อานิสงส์ของของการปฏิบัติเนี่ย มันมีมากกว่าอานิสงส์ของบาป แล้วบาปเนี่ยมันบ่สามารถส่งผล เมื่อ อ่าอานิสงส์ของการบวชการปฏิบัติเนี่ยมันมีมากกว่า ก็เลยเฮ็ดให้คนคนนั้นเนี่ย นะตายแล้วเนี่ยยังบ่ได้เข้าถึงพระนิพพานซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ไปเกิดในสุคติ นะเกิดไปเกิดในสุคติมีโลกสวรรค์ต่างๆหรืออาจจะมีพรหม คนบางคนเนี่ย นะเวลาเขาทำวิบากกรรมชั่วแล้วเนี่ยเขามาเรียนวิชาพระพุทธเจ้า นะ เรียนวิชาปล่อยวางเรียนวิชาทำจิตให้สงบ นะวิชาทำจิตให้สงบนี่คือแบบ ตัดผัสสะออกตัดความเป็นเราออก กรรมชั่วต่างๆที่ทำมาเนี่ยตัดออกให้หมด ตัดออกแล้วนั่งเบิ่งอยู่กับอารมณ์อันเป็นหนึ่งเช่น จะอยู่กับลมหายใจเข้าออก ฟังไว้เด้อโยมเด้อถ้าคนใดเกรงกลัววิบากกรรมชั่วที่เฮาได้พลาด พลาดพลั้งไปแล้วนะเฮาจะต้องสนใจ นะเรียนวิชาที่พระพุทธเจ้าสอน นะบ่แม่นอาจารย์เอามาเว้าเองเด้นะพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสบอกไว้ให้ เรียนวิชาง่ายๆ นะถ้าโยมเกรงกลัววิบากกับวิบากกรรมเนี่ยให้เรียนวิชาเจริญสติ เช่นเจริญสติในในลมหายใจ นี่ท่านเรียกที่ท่านเรียกว่าอานาปานสติ นั่งแล้วก็เบิ่งลมหายใจเจ้าของนี่ล่ะ นะความคิดอีหยังตักผุดขึ้นมาก็ตัดออกไป นั่งเบิ่งลมนั่งเบิ่งลมไป เออนั่งเบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออก นะบางทีก็อยู่กับคำบริกรรม นะพูดบ้างโทบ้างอรหังบ้างยุบหนอพองหนอบ้าง แล้วแต่เฮาจะ นำมาฝึกจิตของพวกเรา ในกรณีนี้โยมจะเห็นเลยว่าเวลาเฮาทำ ทำการปฏิบัติเนี่ยเฮาจะเห็นเลยว่าโอ้เนี่ย เมื่อเฮาเรียนวิชาพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยมันมีอานิสงส์มากจิตบ่ดิ้นรน นะโยมรู้หรือไม่ว่าคนเฮาที่ไปไปตายตายแล้วไปตกสู่นรกหรือว่าขึ้นสวรรค์เนี่ย มันขึ้นอยู่กับจิตดวงสุดท้าย จิตดวงสุดท้ายที่มันไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดเอาสิ่งใดเป็นอารมณ์เนี่ย ถ้าจิตดวงนั้นเนี่ยมันไปยึดเอาบาปปุ๊บมันจะไปหาบาปทันทีเลย เออ เพิ่นจึงบอกว่าให้เฮาเนี่ยเจริญสติ สติมันแปลว่าการระลึกรู้ระลึกรู้ นะทุกขณะทุกขณะ ให้เฮาระลึกถึงบุญเพิ่นเว้านะ บางเทื่อก็ให้ระลึกถึงบุญระลึกถึงกุศลที่ อาเจ้าของได้ได้ทำไว้ เนี่ย สติเอาไว้ใส่ตอนไหนเอาไว้ใส่ตอนตอนจิตดวงสุดท้ายเนี่ย มันจะขาด เออมันจะขาดออกจากกันว่าเฮาจะเลือกไป ไปฟัง ฟังบาปก่อนหรือฟังบุญก่อน ถ้าเฮาเลือกไปฟังบาปเพราะว่าเฮาบ่รู้เฮาก็ไปตกนรกก่อน แต่ถ้าเกิดเฮาเลือกว่าฟังทางบุญ เฮาก็ขึ้นสู่สุคติก่อน นะสติมันจึงเป็นพื้นฐานเป็นตัวกำหนดว่าเฮาจะเลือกเอาเอาสิ่งใด นะขึ้นมาเช่น เมื่อโยมรู้ตัวแล้วแล้วว่าตัวเองแล้วว่าตัวเองเนี่ยคงจะบ่รอด มันก็โยมอ่าอ้าวป่วยนะเจ็บป่วยเป็น โรคต่างๆที่บ่สามารถรักษาหายได้ สายยางลอยระยงระยางโยมรู้ตัวแล้วว่า อ่าเราเนี่ยจะต้องตายอย่างแน่นอน อ่าชีวิตนี้คงจะต้องแตกสลายอย่างแน่นอน โยมจะต้องเลือกกำหนดว่า อ่าเฮาสิกำหนด เอาตัวใดขึ้นมาเป็น นะมาเป็นที่พึ่ง เช่นบางคนเนี่ยขอเอานะ นะเอาสตินะเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ยกตัวอย่างเหมือนกับพระเทวทัต ท่านพระเทวทัตเนี่ยเคยทำกรรมหนัก ทำอนันตริยกรรม แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะจ้างคนมาฆ่าบ้าง บอกให้คนปล่อยช้างมาเหยียบจ้างนายขมังธนู ยุยงพระสงฆ์ให้แตกจากกัน อันเนี้ยเขาเรียกว่าอนันตริยกรรมเป็นกรรมหนัก ข้อสุดท้ายก็คือนะทำลายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต โดยการกิ่งก้อนหินลงมา นะกิ่งก้อนหินลงมาหวังจะให้ขาพระองค์ นะแล้วก็พระเทวทัตเนี่ยก็ มานอนป่วยนะ ป่วยเพราะหยังป่วยเพราะถือพระโกกีละนะ พระโกกีเอ่อโกกีเนี่ยเอาศอกเน็กนะเอาศอกตำท้องก็ได้ป่วย เออ นะ ป่วยป่วยแล้วก็มันคิดได้ว่าโอ้ยเฮาเนี่ยทำวิบากกรรมดีกรรมชั่วเนี่ย นะมากเพียงใดเฮาทำกรรมชั่วแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าพระองค์บ่ได้คิดคิดที่จะทำชั่วกับเฮาคืนมาเลย เออ แล้วที่เนี่ย ก็มาคิดได้ก็บอกว่าโอ้ยอยากจะไปขอขมาเพิ่น แต่ว่าบัดนี้วิบากกรรมชั่วของ พระเทวทัตเนี่ยมันมีมาก มันมีมากจนแผ่นดินบ่สามารถรองรับได้ ก็หามานะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็บอกว่าพระเทวทัตมาแล้วสิมาเบียดเบียนพระองค์อีกแล้ว พระองค์ก็ตรัสบอกว่า พระเทวทัตจะบ่ได้เห็นหน้าเราอีกแล้ว เพราะบุญของพระเทวทัตเนี่ยสร้างไว้เนี่ยมันเบิดแล้ว เฮ็ดจังไดบัดนี้เนี่ย คืออยากเห็นอยากจะขอขมาลาโทษของพระองค์ สุดท้ายมาถึงวัดนะพระเชตวัน นะใกล้จะมาฮอดแล้วก็ ว่าจะลงไปล้างไม้ล้างมือ ว่าแต่แผ่นดินอ่าเท้าแตะแผ่นดินเท่านั้นนะ แผ่นดินก็สูบเอาพระเทวทัตลงไปกิน นะในขณะที่แผ่นดินสูบพระเทวทัตลงไปนั่น พระเทวทัตก็ยังบ่สามารถระลึกได้นะ นะจนจนสุดท้ายเหลือแต่เพียง เพียงอ่ากระดูกข้าง เนี่ยเหลือแต่หัวเนี่ยเหลือแต่เพียงข้อขึ้นมาแล้วเนี่ย เหลือกระดูกข้างเนี่ย ก็ได้ถวายนะกระดูกข้างนะ นะกระดูกข้างกับลมหายใจเนี่ยขอถึงพระรัตนตรัยเพีย เออขอถึงขอเป็นที่พึ่งขอเป็นสรณะ เออถึงจะตายในขณะนั้นเนี่ย นะแต่ภายในอนาคตเนี่ย นะเขาก็จะได้ประสบกับความเจริญ เพราะได้เกิดจากอานิสงส์ของบุญ นะเกิดจากอานิสงส์ของบุญที่ได้ถึงพึ่งพระพุทธศาสนา ได้แก่พึ่งพระรัตนตรัยได้แก่พระพุทธ พึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์ เมื่อพวกเรามาศึกษามาพิจารณาพวกเราก็จะเห็นเลยว่าที่พึ่ง สรณะที่พึ่งของพวกเราเนี่ยคืออีหยัง เออบางคนก็ไปพึ่งพญานาคพึ่งเทวดา ซึ่งการถือเอาที่พึ่งแบบนี้นี่บ่แม่นที่พึ่งอันสูงสุด การไปพึ่ง วัตถุอ่าเครื่องรางของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อันนี้ก็บ่แม่นที่พึ่งอันสูงสุด นะที่พึ่งอันสูงสุดนั่นก็คือพระรัตนตรัย นะได้แก่พึ่งพระพุทธเจ้า พึ่งพระธรรมคำสอนที่พระองค์ นะทรงตรัสบอกไว้ให้ นะพึ่งพระสงฆ์ นะผู้ที่กำลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การถือที่พึ่งแบบนี้แหละโยม เออมันจะนำมาซึ่งซึ่งความเจริญ นะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาพวกเราท่านทั้งหลาย มาวัดแล้วก็ขอให้ยังจิตยังศรัทธาให้เกิดขึ้น นะศรัทธาอย่ามาศรัทธาในตัวบุคคลนะให้ศรัทธาในพระศาสนา ให้ศรัทธาในหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของ ในในเรื่องของกรรมในเรื่องของวิบากกรรมและก็ในเรื่องของหนทางที่จะพ้นจาก จากวัฏฏะสงสาร นะเช่นนะเฮาถือเรื่องของเรื่องของกรรมเนาะ นะกรรมดีเนี่ย นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ย นะภาษาบาลีเพิ่นก็เปรียบเทียบนะการทำกรรมเนี่ยเปรียบเสมือนการ หว่านพืชแล้วก็หวังผล นะภาษาบาลีเพิ่นว่า กัญญาณการีกัญญานังปาปการีจะปาปกัง นะ นะ ยาที่สังรปเตปีชังตาที่สังรปเตปรังกัญญาณการีกัญญานังปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว นี่เพิ่นเปรียบเสมือนการวางพืช แล้วก็หวังผลของสิ่งที่มันจะตามมา หรือแม้กระทั่ง ในหลักของโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยเป็นคำพูดที่ออกจาก จากพระโอษฐ์ก็คือปากขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย นะพระองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็คือ สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเนี่ย การบ่ทำบาป การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส นะทำสามอย่างเนี่ยเป็นคำสั่งสอนของเรา ของพระตถาคต นะ อีหยังคือบาป อีหยังคือกุศล ก็เหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปว่าบาปเนี่ยก็คือสิ่งที่มันทำแล้ว มันมีมันเบียดเบียนตนเองมันเบียดเบียนคนอื่นเขาทำให้จิตเศร้าหมองทำให้จิตเนี่ยเป็นทุกข์กระวนกระวาย นะกุศลคือหยัง กุศลคือความฉลาดฉลาดในการทำความสุขให้เกิดขึ้น โดยอาศัยการบ่เบียดเบียนคนอื่นเขา เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า กุศล นะสจิตตปริโยทปนาเนี่ยการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ย จิตของเฮาเนี่ย มันมักเกือกกลัวอยู่กับอารมณ์เกือกกลัวอยู่กับความคิด คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดแล้วก็มีอารมณ์ยินดีก็หัวเราะ นะบ่พอใจก็โกรธนะนะแล้วก็หลงบ้าง เนี่ยอันนี้เขาเรียกจิตเนี่ยมันบ่บริสุทธิ์ แล้วเหตุจังได๋จิตมันจะบริสุทธิ์ได้ ก็เหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปนะนะหนึ่งแหละเนี่ยมานั่งสมาธินะนั่งฝึกสติ ชำระจิตเจ้าของตัดผัสสะตัดอารมณ์ออก เมื่อตัดผัสสะตัดอารมณ์ออกจนจิตมันสงบละเอียดเป็น นะเป็น เป็นจิตที่มันเหมาะแก่การ เจริญจิตตภาวนาแล้วก็ยกจิต ของของตัวเองเนี่ยเข้าสู่การภาวนา ภาวนาแบบใดเอาภาวนาด้วยการ ใคร่ครวญพิจารณาเรื่องของ ความทุกข์นะการเวียนว่ายตายเกิดต่างๆเกิดจากอีหยัง ทุกข์เกิดขึ้นมาเกิดจากอีหยัง สุขเกิดขึ้นมาเกิดจากอีหยัง ย้อนถอยออกถอยเข้าจนมันเกิดเป็นปัญญา เมื่อจิตมันเกิดเป็นปัญญาขึ้นมาแล้วก็ให้ว่างซะ ว่างในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นอัตตาตัวตนของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้เก็บไปคิดพิจารณาดู นะว่านะพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยนะจะเดินทางในสิ่งที่สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะพระองค์สอนไว้มากขนาดใด ถ้าพวกเรานะ เดินทางในสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ให้เนี่ย นะโยมบ่ต้องกลัวว่าจะตกสู่ที่ต่ำ นะบ่มีทางตกสู่ที่ต่ำแน่นอน นะเพราะเราได้เดินตามทางที่ที่ท่านผู้รู้นี่ได้ตรัสบอกไว้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เก็บไปคิดพิจารณาดูก็แล้วกันนะ อ้าวทิ้งท้ายนี่นะนะก็จะได้ขออ่านใบปวารณา เพื่อญาติโยมทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุนำกัน ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่น้อยเย็นสุรีนะ บ้านเดือนะถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งร้อยบาท นะเพื่อบูชาธรรมนะขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตนเองนะอากขออนุโมทนา สาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อแดงแม่ตะบินศรีมาชัยบ้านโนนสูง ถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งร้อยบาทเพื่อบูชาธรรม สิ่งของที่นำมาถวายมีนามปานะ ขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดามารดาลูกสาวและกับตนเองนะอากขออนุโมทนา สาธุ อาขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อต้องใส่แม่หวานใจธรรมมุตบ้านแก้งเนาะถวายปัจจัยจำนวนสองร้อยบาทเพื่อบำรุงวัด แต่สิ่งของที่มาถวายมีสังฆทานขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ตนเองและกับบิดามารดานะอาก็ขออนุโมทนา สาธุ นะ นะ นะเอาแล้วนะโยมนะนะคงจะได้ขอยุตินะการ นะบรรยายธรรมะนะเป็นธรรมะของวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะไว้แค่เพียงนะเท่านี้ก็แล้วกันนะ